สวัสดีครับ ผมหมูประธานอภิชาติสกลนะครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อกอายุ หกสิบสาม ปี
ค่ะ ชื่อเตยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะ ชื่อเกดนะคะ
ผมก็ออกกำลังกายมาเยอะนะครับ แล้วก็ไปดูหลาย ๆ ที่เหมือนกัน แต่ที่ WellFit เนี่ยเป็นฟิตเนสที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ แล้วก็การเดินทางสะดวก
เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างสถานีเรือรถไฟฟ้าเซ็นต์หลุยส์กับช่องนนทรีอะค่ะ
เดินมานิดเดียวถึงเลย
ผมเห็นว่ามันมีอุปกรณ์ที่หลากหลายมากมายนะครับ ครบถ้วน แล้วก็สถานที่ดีสะอาดสะดวก
เลือกที่นี่เพราะว่าใกล้ที่ทำงาน แล้วก็เดินทางสะดวก ราคา member ไม่แพง
จริงต้องบอกว่าที่นี่อยู่ในตึกก็เลยเป็นที่ที่ออกกำลังกายได้ง่ายแล้วก็มาได้ทุกเช้าหรือตอนเย็นหลังเลิกงานค่ะ
WellFit ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับ แล้วก็เป็นฟิตเนสที่มีความกว้างขวางมากนะครับ มีหลากหลายโซนนะครับเอ่อสามารถเล่นได้ไม่อึดอัด
ที่นี่อุปกรณ์ครบครันค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีคลาสเรียนทั้งเต้นแล้วก็โยคะค่ะ
จริงๆแล้วแถวๆนี้มันจะมียิมอยู่เยอะมาก แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการเข้าถึงเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายกว่าที่อื่น อย่างที่บอกนะครับว่าผมเลือกมาหลายที่แล้วที่นี่เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรื่องของการเดินทางมากที่สุด
จริงๆชอบเครื่องเล่นตลกตลกอ่ะไอ้ที่มันเรียกไม่ถูกอ่ะมันจะจับอย่างเงี้ยแล้วก็ยกตัวขึ้นมาเบสมันเรียกอะไรอ่ะ
มีสระว่ายน้ำนะครับที่ผมคิดว่าน้อยนะครับฟิตเนสในใจกลางเมืองอย่างเงี้ยที่จะมีสระว่ายน้ำที่ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ
สามารถตอบโจทย์เรื่องการออกกำลังกายได้แล้วก็เครื่องออกกำลังกายค่อนข้างเยอะไม่ต้องแย่งกันแล้วก็คนออกกำลังกายสามารถมีเครื่องเพียงพอที่จะออกกำลังกายค่ะ
เออชอบเล็กเลส
ต้องบอกว่ามีเทรนเนอร์ก็คือช่วยเราในแง่ของเราต้องการออกกำลังกายตรงจุดหรือว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนหรือข้อไหนที่เราอยากให้เทรนเนอร์ช่วยเราในการออกกำลังกายอะค่ะแล้วก็ทำให้เรามีวินัยค่ะเพราะเขาตามเราตลอด
เทรนเนอร์นะครับเขาก็ส่วนมากจะจบจากทางด้านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเขาจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสรีระร่างกายของเรานะฮะเขาก็จะช่วยในการที่จะออกแบบโปรแกรมนะครับคือเราจะมีการพูดคุยกันก่อนว่าจุดมุ่งหมายของการออกกำลังกายของเราคืออะไรนะครับเขาก็จะวางโปรแกรมมาแล้วก็คอยดูเรา
เพราะว่าอยากได้ท่าที่ถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บในระยะยาวอะค่ะ
เพราะว่าผมก็อายุมากแล้วล่ะ แล้วผมเองก็มีปัญหาเฉพาะของกล้ามเนื้อของผม เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์ที่ผมต้องการต้องเป็นเทรนเนอร์ที่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็เข้าใจปัญหา แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาให้ผมได้อย่างตรงจุด
สิ่งที่สำคัญก็คือจะทำให้เราไม่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายของเราได้รวดเร็วนะครับ ตรงกับตามที่เราต้องการครับ
เพราะว่าเราอ่ะไม่มีพื้นฐานการออกกำลังกายเลยเราก็เลยกลัวว่าถ้าเราเล่นเองอะมันจะบาดเจ็บแล้วพอเล่นปุ๊บเทรนเนอร์เขาก็จะสอนให้เราโฟกัสให้ถูกจุด แล้วมันก็จะ progress ขึ้น อืมแล้วเขาก็จะ push เราเพราะบางอย่างสมมุติว่ายี่สิบโลสิบห้าโลอะเราไม่มีทางหยิบเองแน่นอน
ครับก็อย่าลังเลแล้วก็อย่ารีรอนะครับ การออกกำลังกายนี่คือมันช่วยให้เราเป็นมีต้นทุนนะครับในการที่จะ มีสุขภาพที่ดีไปตลอดครับผม